งานนี้คุณไอซ์สู้ยิบตา โดนทัวร์ลงมาแล้วสามวันไหนๆก็ไหนๆต่ออีกสามวันจะเป็นอะไรไปเนอะหนึ่งคุณกันบอกว่าไม่ยุ่งการเมืองตัดเพราะว่าแค่ผมรู้จักใครที่ไม่ชอบคนเหล่านั้นต้องมาเกลียดผมด้วยเหรอแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะความขัดแย้งทางด้านการเมืองถ้านักการเมืองจะไม่ชอบกันหรือว่ามีปัญหากันก็วอนขออย่าดึงตนเองเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่าผมไม่ยุ่งการเมืองตอบการอ้างอิงจากเนื้อหาของสำนักข่าวอิสราเรื่องความเกี่ยวข้องกับธุรกิจกับกันจอมพลังธุรกิจกันจอมพลังในเงาของธรรมนัสสองบริษัทขายหวยรายได้หกสิบล้านบาทเปิดรปภ.อีกแห่งหนึ่งบริษัทกันจอมพลังรับงานกระทรวงเกษตรห้าสัญญาในยุคของธรรมนัสและนฤมลเจาะบริษัทกันจอมพลังยื่นแก้ไขวัตถุประสงค์สองครั้งก่อนรับงานกระทรวงการเกษตรห้าสัญญาเปิดโฉมที่ตั้งบริษัทกันจอมพลังได้งาน พี อาร์ หกสัญญาใช้รับของบริจาคด้วยรอชี้แจง ธรรมนัสเดินหนีนฤมลให้ไปถามอธิบดีบริษัทกันจอมพลังได้งานเจาะจงห้าสกระทรวงเกษตรอธิบดีประมงแจงเจาะจงจ้างบริษัทของกันจอมพลังจัดอีเวนต์ดูความเหมาะสมไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเปิดใจกันจอมพลังได้งานรัฐไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษรู้จักกับนักการเมืองหลายคนไม่ใช่เพียงแค่ธรรมนัสดูกันชัดๆประกาศกรมประมงจ้างเฉพาะเจาะจงบริษัทของกันจอมพลังจัดอีเวนต์สองงาน เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทดูให้ครบประกาศสามหน่วยงานจ้างเจาะจงบริษัทของกันจอมพลังจัดอีเวนต์สามสัญญา หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทกันจอมพลังลาออกกรรมการโอนหุ้นบริษัทจัดอีเวนต์งานรัฐย้ายที่ตั้งหนึ่งแห่งไปตึกชินวัตร ถ้าดิฉันเป็นรัฐมนตรีสักกระทรวงหนึ่งแล้วคนสนิทได้งานแบบเฉพาะเจาะจงในกระทรวงที่ดิฉันดูแลคุณคิดว่ายังเป็นเรื่องปกติไหมใช่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้เพราะคดีในปปช.จำนวนมากที่ส่อทุจริตเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องส่วนใหญ่ถ้าทำถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายทุกประการยกเว้นแต่จะโดนจับได้แต่ถ้าแบ็คใหญ่ยังไงก็รอดซึ่งดิฉันก็สงสัยว่าการไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่กลับได้รับโครงการจากกระทรวงเกษตรเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นงานที่ตั้งราคาหนีการประมูลเท่านั้นยังไม่พอคุณกันยังมีโอกาสได้ใช้ฮอของกระทรวงเกษตรไปดำเนินภารกิจฮีโร่แบบตามใจดิฉันเชื่อว่านักบุญนักมูลนิธิทั่วประเทศคงไม่มีใครโชคดีเท่าคุณกันแล้วแหละที่ได้รับทั้งโครงการไปสร้างตัวได้รับการสนับสนุนให้ใช้ทรัพยากรของรัฐแบบฟรีๆจากกระทรวงเกษตรซึ่งใครๆก็ทราบไม่ว่าชื่อใครจะเป็นรัฐมนตรีแต่ตัวจริงก็คือธรรมนัสทั้งนั้นได้รับประโยชน์จากทรัพยากรที่มาจากภาษีประชาชนเช่นนี้จะบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองได้อย่างไรแหมปากบอกว่าการเมืองสกปรกไม่ยุ่งการเมืองอย่าลากไปเกี่ยวแต่ชี้นำให้ผู้ติดตามสนับสนุนเกลียดกลัวต่อต้านนักการเมืองอีกกลุ่มหนึ่งกลับกันคุณกันกลับได้รับการสนับสนุนจากนักการเมืองอย่างธรรมนัสที่ได้ชื่อว่าเป็นเบอร์ต้นๆของความซื่อสัตย์ใจ ซื่อมือสะอาด ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยสตเลยแม้แต่น้อย และโครงการจากกระทรวงเกษตร ที่คุณกันได้ไปมันก็ภาษีประชาชนทั้งนั้น อีกทั้งคุณกันไปร่วมงานกับพรรคกล้าธรรมบ่อยมาก จนมีคลิปรักและศรัทธากันจอมพลังพรรคกล้าธรรม ทั้งความพยายามที่จะเอาต้นทุนแฟนคลับที่รักและศรัทธา เก้า ล้านคน โยงทางอ้อมให้มาด่าพรรคประชาชนหลายโอกาส ไอ้แบบนี้หรือเปล่าคะ ที่คุณกันจอมพลังตัดพ้อว่าการเมืองนี่มันสกปรกจริงๆ กระแสรักชาติมันก็ดีนะคะ แต่ประชาชนต้องระวัง เพราะว่ามันจะมีคนพยายามใช้สิ่งนี้มาหาประโยชน์ทางการเมือง สร้างเป็นคะแนนนิยม สอง การรับบริจาคดิฉันไม่ใจกล้าไปแตะต้อง และเชื่อว่าไม่มีใครกล้าที่จะตั้งคำถามกับคุณกัน เรื่องของการรับบริจาคหรอกค่ะ เพราะว่าแค่คุณกันบ่นว่าเหนื่อยและท้อ แฟนคลับ เก้า ล้านคนก็พร้อมที่จะล่าแม่มด รุมถึงฉีกร่างใครก็ได้ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณกันนั้นเกิดความไม่สบายใจ ถ้ารุมทำร้ายร่างกายเอาชีวิตได้ก็คงจะทำกันไปแล้ว เสียใจที่ทำให้เสียรายได้ไปถึง หกแสน บาท แต่ก็ดีใจที่ในที่สุดคุณกันจอมพลังก็ประสงค์อยากจะชี้แจงบัญชีด้วยตัวเอง ซึ่งที่ผ่านมาไม่ปรากฏความพยายามนี้เลย เพราะเอาจริงๆไม่มีใครกล้าที่จะขอดูหรอกค่ะ รักชีวิตอย่าคิดตั้งคำถามกับกันจอมพลัง แค่เดือนสิงหาเดือนเดียวยัง เจ็ดพัน หน้า ถ้ารวมทั้งหมดจะเท่าไหร่ดิฉันนึกไม่ออกเลยค่ะ แต่ลองรวมๆดูแล้วก็มีเกือบร้อยโพสต์ที่มีการรับบริจาคบางโพสต์ มีการแปะสลิปเกือบหมื่นคอมเมนต์ ก่อนที่คุณกันจะเปิดยอด ถ้ามีใครเก่งเทคโนโลยีลองเขียนโปรแกรมให้บอร์ดไปไล่เก็บสลิป และเอามาบวกกันได้ค่ะ ฉันรวมโพสต์เอาไว้ให้แล้วไม่มีเวลามาได้แค่ประมาณนี้ก่อนนะคะ แต่ถึงแจงบัญชีและแจงของที่ซื้อก็ไม่มีใครทราบอยู่ดีว่าคุ้มหรือเปล่า ซื้อถูกหรือว่าซื้อแพงหรือว่ามีส่วนต่างไหม ดูขนาดภาครัฐจัดซื้อจัดจ้างกฎหมายรัดกุมขนาดไหนก็ยังหาทางโกงกันไปจนได้ แล้วเงินบริจาคจะเหลือไหมนะ พูดก็พูดนะคะ เมื่อสิบปีก่อนคนที่บริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำพุก็คงไม่มีใครคิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้ที่โดนแหกหลวงพ่ออลงกต สาม ไอซ์มายุ่งกับคุณกันทำไม ขอตอบนะคะ เพราะว่าคุณกันเป็นบุคคลสาธารณะที่มีอิทธิพลอย่างมากกับรัฐบาล ที่ผ่านมาคดีความต่างๆ ถ้าเป็นประชาชนเดือดร้อนไปแจ้งความ ตำรวจจะทำงานกันช้ามาก แต่ถ้าคดีไหนกันจอมพลังออกหน้า เจ้าหน้าที่ดำเนินการเชื่องช้าจะสามารถทำงานกันอย่างรวดเร็วขึ้นมาทันทีช่วยใครก็ได้รับความเป็นธรรม แต่ถ้าเกิดว่าแขวนใครหรือว่ามีเรื่องกับใคร ชีวิตคนนั้นแทบจะเรือหายย่อยยับไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกเลย ขนาดนายกรัฐมนตรียังต้องเกรงใจอ่ะ ตอนรับตำแหน่งใหม่ๆ ใครจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณอนุทินเปรยถึงเรื่องของการเปิดด่าน แต่พอคุณกันและแฟนคลับฮึ่มๆ แสดงความไม่พอใจในเรื่องของการเปิดด่าน นายกอนุทินรีบเลี้ยวไปสำทับขึ้นเวทีปราศัยด่า ในเรื่องของการเปิดด่านแทบไม่ทัน อีกทั้งบริเวณชายแดนซึ่งเป็นพื้นที่กฎอัยการศึกแท้ๆ ปกติจะห้ามบุคคลที่ไม่มีความเกี่ยวข้องเข้า เผลอๆ สสหรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรง ไม่ขอลงพื้นที่ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่คุณกันสามารถที่จะดำเนินการเรื่องต่างๆได้อย่างอิสระ จะเอารถอุจจาระไปฉีด หรือว่าอยากจะเปิดเสียงผีกองทัพก็เปิดทางให้ทำได้ทุกอย่างอย่างน่าแปลกใจ คุณกันก็ยังได้ออกหน้าระดมเงินช่วยเหลือ เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชามาโดยตลอด ดิฉันจึงเข้าใจไปว่าคุณกันนั้นมีใจอยากจะจัดการปัญหาไทยกัมพูชาที่ต้นตอ แต่การฉีดอุจจาระการเปิดเสียงผี แม้คุณกันจะดีใจที่ได้รับเสียงชื่นชม ดูเหมือนปั่นประสาทกัมพูชาได้ แต่ก็น่าเสียดายที่มันไม่ได้ทำให้ไทยชนะกัมพูชาได้แบบที่คนไทยทั้งประเทศต้องการ แต่ดิฉันมีวิธีค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นสามารถชนะกัมพูชาได้อย่างเด็ดขาด นั่นก็คือต้องทิ่มแทงไปที่หัวใจของฮุนเซน ต้องจัดการแก๊งสแกมเมอร์ เพราะว่าประเทศกัมพูชาอยู่ได้ด้วยเงินของการหลอกลวงจริงๆ ดังนั้นการฉีดอุจจาระเสียงผีไม่ช่วยได้มาก แต่ถ้าเกิดว่าจัดการสแกมเมอร์ให้สิ้นซากได้เมื่อไหร่ คุณกันจอมพลังเตรียมที่จะประกาศชัยชนะ และปิดจ็อบชายแดน เป็นฮีโร่ตัวจริงของประเทศนี้ได้เลยค่ะ แต่คนไทยทั้งประเทศเขาสงสัยกันยังไง ว่าที่เราจัดการแก๊งสแกมเมอร์และแก้ปัญหาเรื่องชายแดนไม่ได้สักที ก็เพราะว่านักการเมืองพรรคไหนนะที่มีมือเทาๆ เพราะว่ามันมีเอี่ยวเงินสแกมเมอร์ด้วยหรือเปล่า เพราะว่านายกอนุทินถูกถามเมื่อไหร่ก็เดินหนีไม่ คุณธรรมนัสถูกเรียกก็ไม่มาชี้แจง ทั้งๆที่ทั่วทั้งโลกเขาตามล่า หาคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ ซึ่งปรากฏว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคุณธรรมนัส ขณะที่ว่าทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน คุณธรรมนัสจะไม่ออกมาชี้แจงหน่อยเหรอคะ หรือว่าประกาศให้ความร่วมมือในการจัดการพวกสแกมเมอร์สักหน่อยเหรอคะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ดิฉันอยากให้คุณกันจอมพลังช่วยตามหาคนที่มีอำนาจตัวจริงในการแก้ปัญหาชายแดน และจัดการปราบแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ตอนนี้อีกคนนึงก็ยังเดินหนีไม่ อีกคนนึงก็เงียบเป็นเป่าสาก แล้วเราจะได้แก้ปัญหาชายแดนให้มันจบกันจริงๆสักทีหนึ่ง สี่อยากให้คุณกันนั้นเล่นงานนายกกับคุณธรรมนัสให้เหมือนที่คุณเล่นงานพวกนักสิทธิตัวดี ที่ตอนนี้แทบจะไม่มีที่ยืนในสังคม ก่อนหน้านี้มีนักสิทธิออกมาพูดเรื่องกัมพูชา พอฟังแล้วไม่ถูกใจไม่เข้าหูคุณกันเอาแทบตุยทุกคนเลย จับแขวนทั้งใน Facebook มีทั้งแหกอกกลางอากาศ กลางรายการเอาทุกคนที่ไม่พอใจขึงพืชกลางอากาศ แล้วก็ให้ เอฟ ซี เก้า ล้านคน เอาก้อนหินปาด้วยการด่าดูถูกเหยียดหยาม ไล่ไปอยู่เขมรรวมถึงการล่าตัวและขู่เอาชีวิตด้วย ดิฉันชอบ energy ความโกรธเกรี้ยวแบบนี้มากค่ะ จึงอยากให้ใช้วิธีการเดียวกันนี้กับนายกอนุทินและคุณธรรมนัสหน่อยสิคะ เพราะว่าสองคนนี้น่าโกรธแค้นมากกว่านักสิทธิมนุษยชนเยอะมากเลย พวกนักสิทธิวันๆก็ดีแต่พูดนะคะ แต่นายกรัฐมนตรีคือคนที่มีอำนาจเต็ม สั่งชี้เป็นชี้ตุยได้ทุกหน่วยงาน ซึ่งตอนนี้ยังสามารถลอยหน้าลอยตาไม่สั่งจัดการแก๊งสแกมเมอร์ ในขณะที่ตอนนี้ทั่วทั้งโลกเขารุมถึงกัมพูชากันหมดแล้ว คุณกันเองก็รู้อยู่เต็มหัวใจว่าความนิ่งเฉยของนายกรัฐมนตรีนั้นมันเลวร้ายยิ่งกว่าคำพูดไม่คิดของนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายที่คุณกันเกลียด เพราะว่าการไม่ทำอะไรเลยของนายกอนุทินมันก็คือการปล่อยให้คนไทยตุยลงไปทุกวัน ตอนนี้เหมือนคุณอนุทินกำลังยืนดูคนไทยตุยถูกทรมานจากการถูกหลอกไปขาย ถูกหลอกเงินทุกวัน ซึ่งบางคนถึงขนาดถึงแก่ชีวิต การอยู่เฉยๆทั้งๆที่ว่ามีอำนาจมันก็คือความอำมหิตที่สุดที่คนนึกไม่ถึงเลยนะคะ แล้วคุณธรรมนัสที่ถูกกล่าวหาว่ามีความใกล้ชิดกับตัวการใหญ่ก็ไม่เคยออกมาให้ความร่วมมือ ให้การให้ข้อมูลอะไรเลย ทั้งๆที่ว่าก่อนหน้านี้พูดเก่งเก่งจึงอยากรบกวนให้คุณกันช่วยไปออกรายการโหนกระแส แล้วด่าประนามนายกอนุทินกับคุณธรรมนัสแรงๆเลยค่ะ อยากขอให้คุณหนุ่มกรรชัยโทรหาแล้วเรียกมาถามเรื่องของสแกมเมอร์กลางรายการหน่อย ถ้าไม่รับก็ด่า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 ไปอีกสามวันเจ็ดวัน อยากให้คุณกันจอมพลังให้เกิดความโกรธแค้นผู้มีอำนาจที่เลือดเย็นนิ่งเฉย ไม่จัดการปัญหาสแกมเมอร์ให้ได้เท่าๆกับที่โกรธแค้นนักสิทธิที่พูดจาไม่เข้าหูของคุณกัน ดิฉันจะรอเชียร์คุณกันจัดการกับนายกอนุทินกับคุณธรรมนัสนะคะ ขนาดฮุนเซนคุณกันยังไม่กลัวเลยค่ะ หวังว่าคงจะไม่กลัวคุณธรรมนัสด้วยเช่นกัน หมายเหตุวันจันทร์เจอกันที่รายการสรยุทธ์ค่ะ ตั้งแต่ติดตามมายังไม่เคยเห็นคุณกันหนีไม่เลย แถมไปรายการไหนอยากคุยกับใคร ก็จะสามารถตามล่าตัวคนนั้นคนนี้มาโดยตลอด หวังว่ารอบนี้คุณกันจะไม่ต้องให้คนอื่นตามหานะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เหมือนคุณกันอยากจะเจอดิฉันมากเลยทีเดียว มีการโพสต์ตามหาใหญ่เลยแหละ ผ่านไปวันหนึ่งหวังว่าคงจะไม่เปลี่ยนใจ จะได้มาคุยกันแบบเปิดอก นี่ดิฉันตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลย เพราะว่าต่อจากนี้ก็คงจะโดนไล่ไปเป็นสสที่เขมรแน่เลยค่ะ มีคนอย่างบันเทิงหน้าตุ๊ดก็เข้าไปบอกว่ายาวมาก แต่อ่านจบ มีคนเข้าไปเชียร์อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นท่านเปาก็บอกว่ามาหาความหมายของยสตน ส่วนอาจารย์ประวินบอกฉันเบื่อเธอเมื่อไหร่เธอจะเลิกรังควานพี่กันจอมพลังของดิฉันคะมีกระทู้ดราม่าแห่งพันทิปก็เข้าไปสรุปสั้นๆให้ว่า คุณกันพูดว่าไม่ยุ่งการเมืองแต่ว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงกับนักการเมืองระดับบน และก็บริษัทของเขาได้งานรัฐแบบเจาะจง รวมทั้งใช้ทรัพยากรกระทรวง เช่นเฮลิคอปเตอร์ทำให้คำว่าไม่เกี่ยวการเมืองนั้นฟังไม่ขึ้น ยอดบริจาคกับการจัดซื้อก็ไม่โปร่งใสจนคนสงสัยว่ามีประโยชน์ทับซ้อนจริงหรือเปล่า และพลังแฟนคลับที่พร้อมจะล่าแม่มดเพื่อพี่กันทำให้ไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม ทั้งที่อำนาจและความสัมพันธ์ของเขาทำให้การบังคับใช้กฎหมายขยับตาม หรือไม่ขยับตามใจคนที่มีอิทธิพลได้ด้วย ร้องอยากให้คุณกันจอมพลังนั้นไปจัดการสแกมเมอร์และกดดันนักการเมืองที่นิ่งเฉย หรือว่าเกี่ยวข้องให้มีความโปร่งใสและรับผิดชอบแบบเดียวกันกับที่เขาชอบแหกนักสิทธิ์ที่พูดจาไม่เข้าหู สั้นๆเลยอย่าพูดว่าไม่เกี่ยว ถ้าคุณยังรับผลประโยชน์จากสถาบันรัฐ แล้วก็ทำให้มันโปร่งใสซะ นี่สิน้องไอซ์คลับเฮาส์ที่เรารู้จัก เปลี่ยนจากระดับคนดังกลายเป็นระดับประเทศ คุณไอซ์รักชนกบอกว่าไอซ์กลัวค่ะ มีคนเข้าไปบอกเลยว่าบทความนี้คุณไอซ์นั้นนำไป สิบเก้า เลยทีเดียว เรียกได้ว่าข้อมูลแน่นปึก เพื่อนๆหลายคนคงจะเห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของคุณกันจอมพลังกับคุณธรรมนัสเรียบร้อยแล้ว อยากให้ไปดูด้วยตาอีกครั้งหนึ่งว่าเขามีความแนบแน่นกันขนาดไหน
กันจอมพลัง เขาสมชื่อจริงๆมีพลังจริงๆ ใครจะไปเชื่อว่าชีวิตของ หนุ่มชื่อกันจอมพลัง จะมาเจอกับผมธรรมนัสพรหมเผ่า มันอยู่คนละโลกกันเลยชีวิต ผมเป็นนักการเมือง อยู่ก็มาหลายพรรค ผมบอกตัวเองเสมอว่า ผมไม่เหมาะกับการเป็นนักการเมือง เพราะผมชอบอยู่พรรคคือพรรคพวกกันพี่น้องเอ้ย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 
เอาเป็นว่ารอชมกันได้เลยในรายการของคุณสรยุทธ์ว่าจะมีการชี้แจงอย่างไร เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารรอบด้านแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ